ไปสอนความเล่าน่ะ
ว่าเอาเพลงไว้ก็ได้
เพลงไหนอีก
มิสจันกังกบ
ฮะ
มิสจันกังกบ
แปลว่าหยัง
สาวจันกังกบเนี่ย
มิดจัน
เอาสาวจันกลางกบขาอาจารย์อ๋อง
แต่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 ตีแต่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 
นี่
แต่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 ตีแต่
ว่าต้องนักดนตรีว่าต้องเจ้าออกจบเพลงเลย
แต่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 ตีแต่ตีแต่
โอ๊ย ไม่อยากจากสงสารไม่อยากจากสงสารเป็นสาวจันนังเสื่อมแฟนแล้วก็เริ่มเขายืมละกายเท้าจันเฉยจมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมถ้าจันก็เกินจะต้มกระเบือกระจมหนีไปไม่ลายตบตานี่นั่นก็นอเจ้าจันเจ้ากังกบสองให้เขาลักจนมาเมื่อทุกทาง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 กินแล้วเป็นสนิทไอ้คนบางดีค่อยจำแค่แต่จันคนงามเจ้าเจ็ดให้พี่เขากินแล้วนี่กังกบภาวะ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 เอาอย่าตั้งไม่ต้องพอจะต้มสมใจอะไรพอจะเพสมใจท่านพอจะเพสมใจอายสมใจอาย บางปะกงน้ำคงขึ้นหลงลงใจอนองก็คงเลอะเลือนกะลอน หากน้ำเค็มและขึ้นกระเจิดกระจางใจน้องนางที่กลางไป
โอ้ย
อย่าง
สาวจันก็โกบแม่จะไปลงตดลงบางปะกงเนาะ
บอเราอาจจะไปกังโกบอยู่แถวบางปะกงก็ได้
ว่าไปทั่วทีมทั่วแดนเนาะ
เห็นป่ะเขาเริ่มเมื่อยเหรอ
แพ้แพ้แพ้
อย่าง
เฮาไล่เมื่อยแทบตาย มีผู้มานั่งเบิงเฮาอยู่พุ่นนั่งหัวขวดเฮาอยู่มึงเห็นบ่
หัวจะแตก
อย่าเมาให้เราหัวแล้วแอบแปลกกว้างบ่ได้
เสือขาวๆนั่น
ทุกคนได้3ไร่แล้ว
เออ
คอยได้2
เออ
เงินมาท่านออกแต่ไรที่หนึ่งผมดิไม่ใช่ปะ
เอามึงบ่อยู่มันก็หูจับเงินบ่ออก
กูกับโอ้โหกูกับเช็คบัญชีตลอดเนาะ มึงเสียบ่ว่ากูเช็คเขาแอปธนาคารกูนะ3เวลาหลังอาหาร
เอาก็จะเซ็กดูแท้
กูยันเงินลอยเข่า
บัดนี้เซ็กไปแล้วเป็นจังไดบัดนี้
300กับ300ยุ่งสั่น
มึงก็ถามที่ละเขาสิโอนย่ำใด
โอนง่ายวะ
ไอออด
ไอออด
ไอออดท่านโซบัญชีพะนะ
ถือไปดูกู
ไม่ใช่
ไม่อย่าง
ไปกันไอออดมาเทียบกูดูไป คือเดี๋ยวนี้ความผิดนี่บ่ได้อยู่ที่หัวหน้า
อยู่ที่ไป
ก็ผู้เดียวพอดี ปานนั้นเพิ่นโปรโมทพอดี มันรอใส่เงินอายแน่เพิ่นว่า
เออเพลง
เพลงเพื่อนมารอใส่เงินมาตัวใส่เงินไอ้นี่ล่ะ
นั่นแหละมันตัวใส่เงินอายแน่ล่ะบัดเงินผู้อื่นบ่ออกให้เขาเนี่ยนะผมว่าเข้าใจกัน
เอาแล้วก็ยังถามไม่ได้
แพ้
ดิ
ถามดูสิลงมาอะไรยังไงบ่นะ
เป็นแต่ไรอะไรวะเนี่ย คนมันเริ่มลดหน่อยลงเรื่อยๆเลย เฮ้ย
คนหลาย
เจ้
คนหลายขึ้นหลายขึ้นเด้เขาบ่ได้ไล่เนี่ยคนหลายอีหลี
อีก2 ไร่
เมื่อนี่2,000 กว่า
เจ้าเบื้องรถ EP แรก 1,900 คน EP ที่2 2,300 คน EP ที่2,000 กว่าคนขั้นนกพงศกรมาจะมาคนสีเบื้องเท่าไหร่
700ท่านแล้ว
เอาหัวหน้า
คือสิซ้ำนั่นหนึ่ง
ที่มาเบิ่งเอาอย่างนั้น
เอากระเบื้องนกพงศกรตัวเฮ็ดหน้ามาไม่เบิดตักเป็นล้าน
เดิมเดิม
เดิมแบบไหน
เดิมเดิมน่ะ
เดิมคือว่าเดิมเดิมยังสั่น
เปลี่ยนแค่หน้า
เป็นอย่าง
นิสัยเดิมเดิม
เพิ่นเบ้าเด้
บ่โอนกับบ่โอนเดิมเดิม
เพิ่นเบ้าเด้ ลองพูดไปล้านกลัวผู้ได้ไปเฮ็ดกำนาเพื่อโมนิฟายหน้าล้านกว่าบาทเพิ่นว่าออกหน้าเงี้ยวออกแล้วเด้เฮาบ่มีหยังสิกัดเพิ่นเด้เพิ่นว่า
เอาพวกที่ไปกัดเรื่องหน้าแล้วหน้าแล้วเนี่ยมันบ่ยาวแล้วก็รอเป็นเฮ็ดมาแล้วก็รอ
เอาคือวางสั่น
มึงบ่ต้องไปโฟกัสเรื่องหน้า
โฟกัสเรื่องหยัง
มึงโฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียวครับหัวหน้าคือบอกไง
แต่ว่าผู้นั้นไปเฮ็ดหน้ามากกับว่าเป็นหยังดอกค่ะเพิ่นรอเพิ่นดีอยู่ล้านกว่าบาทก็ได้แต่ว่าผู้ไปฮอดเกาหลีน่ะเพียงแค่บ่เฮ็ดให้มันงามขึ้นแหน่สิดี
มึงระวังเด้อมึงจะมาทวงเด้ออีจง มึงก่อนมึงสิทวงนี่มึงฝันเห็นโลงศพไป ไม่ไงหนึ่งมาความเหม็นมึงไปเห็นตี
ว่า
ว้ายบอดหนูคือไปเฮ็ดนาเศร้าแหล่ในบาสันว่า มึงหูบ่ปะนี่
เป็นจังได
ขนาดทั่วมาลง <laughs> มันยังดูบอกเขาว่า ไปพาหมาออกจากปากจากสามตัว <laughs> มึงอยู่ไกลๆมึงระวังเสียง
เอาบ่แมนอยู่บ่ยาแหม
จ้า
อันบอดโนคือบ่ไปเฮ็ดนาเนี่ยให้มันเศร้าแหล่ก็เก่าปะนะว่า ก็เลยปาดสวนมาป่านคนไก่ชิดกันบักแพ้ว่ากับบ่ปากหรือว่าก็เลยบอกว่าอันครับเดี๋ยวหนูไปเฮ็ดดอก แต่ว่าแม่น่ะควรสิพามาออกจากปากจากสามโตเด้อสนุก
จะไปนิสัยบ่ดีครับเนาะ
นี่ใจบ่ดีอีหลีใจบ่ดีว่าเพิ่นจัง
ไม่แน่นั่นสินิสัยบ่ดี
เจ้าแม่จะไปหาว่า
จะได้ไปตอบโต้เพิ่นนังสั้น
เพิ่นแนะนำไปทางที่ดี
ให้ว่าจังใดขันต้องว่าจังใด
เจ้าจะไปหาว่าเพิ่นไม่ยังกระซังเจ้าสิคอมเมนต์ด่าเจ้าอีหยังกระซังมันสิด่าหนักกว่าใดกระซังเจ้าไอ้สาธุเก้าเก้าอย่างเดียว
สาธุยังเกาะ
สาธุ99
มันคือซุ่มเล่นเอิ้นเล่นเกมอะไรเถอะถู สาธุเก้าเก้าพะนะ
สาธุเก้าเก้าน้ำเขาไม่เจ้าจะว่ายังกระซังมันเขาจะบอกเจ้าน้ำบักพร้าวว่าล้างหน้าเจ้าก็ต้องไม่เฮ็ดคือเขา
เฮ็ดหยัง
น้ำบักพร้าวล้างหน้า
โอ้ย บ่ไปทั่วทีบทั่วแดดเนาะโอ้ยสัวพากูจะไปอีหยังบุโอ้ย
เมื่อนี้ว่าไม่ยังหลาย
เอาล่ะมันจะโดนโพดมันโชว์หลายมือเนี่ย
เอียงเอียงเอียงกูมาตั้งไก่กูออกซ้ำเนี่ย
แล้วก็ออกซ้ำนี่เหลว
อุ้ยขี้ไล่หาย
ก็ออกละครน้ำมูน้ำแหม
ออกไปบ่ได้ซ้อมน้ำมูแม่ว่ากูมาหาทหารเนี่ย
บ่ได้ซ้อมก็ออกมาโลด
เป็นบ้าที่บ่ได้ซ้อมก็บ่ได้ออก
ถ่ายอยู่หันล่ะเดี๋ยวไปหา
ฮ่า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 
เออ
ก็ไผบาน
เปิดห้องเลยเด้อ เออนั่นแหละแถวๆหน้า
เปิดยังก่อน
เปิดห้อง
ก็บอกเขาเปิดกรง สำหรับเราว่าเป็นตะเข่าห้องแกเม็ดได้เด้อ
เป็นตะเขายัง
เปิดโกงไว้ได้ท่านที่สิว่า
โอ้ยมาบอกคือกูเป็นหมาให้เนาะเออเดี๋ยวไปยุหันละ
นี่ใส่
เออ
เทใส่ถ้วยบอกเขาเทใส่ถ้วย
อาบน้ำ
บอกเขาเทใส่ถ้วยนะ
เท่งยังใส่ถ้วย
อาหารหมาเลย นี่เฮีย
เอออาบน้ำหอมๆเด้อเดี๋ยวออกไปหา
เอารุ่นตับสดเด้อเป็นตับรสตับไหม
โคตรมาเป็นหมาบักผีมึงเนาะโอ้ยบอกไปทัวร์ทีบเนาะ เออเดี๋ยวไปโอเคเด้อ
กระดูกซุ้มแห่นมันเข่าเขียว
<laughs> ก็ไปทัวร์ทีบทัวร์แดดเนาะ เอออาบน้ำนั่นละ เออนั่นละเห็ดค่อยแข็งๆไว้เดี๋ยวไปหา
เนี่ย เอาไม่ใช่นี่แม่
ให้กวางได้กัน
อุ้ยตายกูอยากไปน้ำได้บัด
ไป
กัน
เอาแท็กซี่ข้าอยากไปเขาก็ออกไปนัดกันอยู่ข้างนอกไป
มึงจะไปแบบจบๆยังไงผู้ใดเป็นผู้คิดเรื่องตลกมื้อนี่
ไม่ใช่ไฟ
ไม่ใช่ไฟ
กับข่อย
กอกกูนี่
ไม่ใช่ไฟกับข่อยเลยนะ
เออ
มาลุ้นเด้อ
ไอ้หยัง
ขันชีดว่าเป็นกับปรึกษากูก็ได้
โอ้ยจะสิไปปรึกษาใส่เจ้าของน้องขกค่อยอยู่ในห้องผุด
ว้ายว่าไปทั่วทีบทั่วแดนบ่มีเหรอ
มีมาติ
ผู้ใด
เอา
บ่มีไผว่าไปทั่วทีบ
จะแยกเข้าไปในห้องแล้วเด้อ
วัน เรื่อง
งูต่อจะได้ข่อยเป็นเขาวงกดจะแยงอยู่หัน
วันมีมาซะเนาะ
บ่ม
ขีอเยี่ยวจังหน่อย
มาแตาใสบ่ไปทั่ว ช่วงนี้ผิดกันกับผัวอยู่
เฮ้ยขี้ทีคักเนาะ
อยู่ที่ยัง
บัดของเขานะ
ของเขาจังไหน
บ่มี
โอ้ยเฮ็ดเว้าไปทั่วพี่น้องได้ไรก็เลยสิว่าเฮาโอ้ยจะอี
เออ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องในไลฟ์ประมาณ
หยังบุ
2,000 กว่าคน 2,000 กว่าคนนี่ซื้อบัตรประมาณ1,000
จ้า
กว่า
พันกว่า
เอาขึ้นสบายจังสั้น
อ
ที่เหลือี
กกว่านั่นใส่เสียนใส่สาย
เส้นสายน้ำหยัง
แต่หางเคียงอยู่นี่กับเขา700เลยแม่เอา
ถ้าเกิงที่มาเข่าอีหยังหลายแท้
เอายอดอะไรอย่างค่อยว่าเคยเขาไล่น้ำหมูอีกแค่เด้แม่นหัวหน้าเขาฟรี่แม่นเพิ่นสิดึงเขาแม่นเพิ่นสิไปเซิ้นหัวหน้าทักไปเซิ้นข่อยก็บ่กดเขาเด้
เออ
เป็นยังคือว่าเขา
คือว่าเขา
แล้วกูสิเบิ่งหยังนะ
โอ้ย มันมีแนวเบิงเยอะแยะเลยเรื่องการแสดง
เอาก็เว้าเด้อเพลงอัน น้องอายนะ
เออ
ข่อยของก็ฟังตั้งใจฟังมื้อนี้เด้ข่อยก็ฮู้ของก็ฮู้จักว่ามันม่วนมื้อนี้แหละ
ป๊า
เอาอีหลีเด้แต่
ด คนเบิงจะมา43
ออกมา
ล้านวิวแล้ว
ข่อยสิเป็นผู้สุดท้ายหมู่ อีหลีกูของก็เปิดฟังมานำทางอีสากูเปิดฟังสองเทีย
เอาก็ได้ฟังสองน้ำสองเทือง
เทียที่สามวิทยุกูดับเลยกูจะบอกให้
เอา
หามึงกูเลยบ่ได้ฟังอีก
มึงเปิดใส่ตอนมึงไลฟ์สดบ่
แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ลบทีมแล้วไล่สดนั่น
โอ้ยคือลบที่
แจ้งเตือนกูแม่
เออแจ้งเตือน
แบ่งรายได้จากลิขสิทธิ์เพลงก่อนนะ
เนี่ยจะรอบได้ติบัตรเนี่ย
กูลบทีมเลยแล้วกู
อาจจะเข้ามาแบ่งให้เราเนี่ย
ก็ยังโอ้ยกูได้พระสามเหรียญบ่คลิปนั่นไล่สดนั่น
เออ เงินให้เงินขาดไก่พวกกูได้เงินน้ำแน่กูเสียแล้วแต่ละเพลงกูเบิดเงินเป็นแสน ซ้ำกูไปแบ่งเอานิดนิดหน่อยๆนับเป็น
บ่ ของหัวหน้าของค่ายเจ้าเนี่ยบ่ติดมานะเพลงอายบ่ติดดอก
เป็นคือบ่ติด
เอาติดเพียงไหน
ไปติดเพลงเพิ่นพุ่น
เพลงไผ่
ไม่แกล้งดากเพิ่นพุ่น
<laughs>
เอาเดี๋ยวแพ้คือได้ยินคำว่าจะออกซิงเกิลใหม่คือว่าอาจารย์บิ๊กผู้มารินผุนแต่งให้เธอก็ได้
สองเพลงแล้ว
สองเพลง
กูอัดไว้สองเพลงแล้ว
สิออกย้ำไดบาทนี่
นายห่างตายไม่ได้กูออกเมื่อนั้นแล้วกูบอกเลย อีหลี
เมื่อยเถอะเนาะ
เพลงยังกับเพลงที่อัดล่าสุดเนี่ยซื้อเพลงเหรอ
นักหัวไผ่
เอาคือบอกว่าหูจะคว่ำเถอะ
กูจะคว่ำอย่าง
ซื้อเพลงหยัง
นักหัวไผ่
เอา กูถามมาซื้อเพลงหยัง
นักหัวไผ่เว้ย
เอาดีๆในเปียงว่าน้ำบอลเนี่ยนะเพิ่นถามดีๆก็ตอบดีๆในเปียง
แมน
กูก็ตอบดีไปแล้วเมื่อกี้กูตอบแบบไหนอีกเอา
เพลงอะไร
ซื้อเพลงหยัง
นักหัวไผ่
โอ้ย บอกแมงว่าบ่จะคว่ำแถว
จะคว่ำอย่างเอา
ป้าดแพ้กูเป็นหัวหน้าวงดิ
ก็เข้าใจอยู่ข่อยก็อยู่กับเจ้าตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้5 ปี 6 ปีเนี่ยเอา
เออ
ข่อยเคยกล่าวเจ้าเทียบ่
ก้าวเล่าโลด
เจ้าถามไม่ดีข่อยก็ตอบดีๆเนี่ย
ซื้อเพลงหยัง
นักหัวไผ่เว้ย
โอ้ยมาถามกันจะสิมันกับบ่แล้ว
เบิ่งดูจงเบิ่ง
เนี่ย
จะเทื่อดอกหมายถึงซิงเกิลเพลงใหม่จะนั่นซื้อเพลงมาเพลงอีหยัง
บอก
กะยังว่าซื้อเพลงมันซื้อว่าเพลงหนักหัวไผ่
โอ้
เออก็วางสั่นแน่
กูบ่ได้ว่าหนักหัวไผ่เนี่ยกูว่าซื้อเพลงมันหนักหัวไผ่
เออแฝกเพิ่นมาดิแฝกแล้วเขาก็สิได้
เจกูฝากแค่ยัง
เปียง
ว่าท่านมีวีแววว่าจะออกสิเอก
เอากระลองให้เพิ่นฟังจากหน่อยสะก่อนตัวพระเป็นน้ำจิ้ม
มันเป็นตาฟังบ่
โอ้ยกูจำได้ใครตัว
มวนมวนมวน
อาจจนแล้วจำบ่ได้พะนะ
เอาแต่มือไปอัดกูก็อ่านหนังสือเอาไหม
เอามาเทื่อเขาท้ายสิ่ง
มึงไปอัดเพลงมึงใช้เวลาโดนไปได้เอา
คอยใส่เวลาบ่ฮอด3 ชั่วโมง
กูใช้เวลา15 นาทีแล้วเอา
เอาก็สิได้ใส่หน่อยแท้
นักหัวไผ่นักหัวไผ่นักหัวไผ่โอ้นักหัวไผ่12 เทียกูจบเลยเนี่ยกูบอกให้เลย
ไม่แต่ข้าพนักว่าไผนี่เตี่ยว่าแม่นที่มือนี่เอาออกมานี่ก็คือ
เออมัน
เพิ่นน่ะเรียกร้องว่าบ่เห็นกำนันแพ้มาไล่นี่ก็เลยอยากให้เจ้าออกมาทอกบอกกับพี่น้อง
มาแล้ว
ความ
แพ้
รับผิดชอบบ่มีหน้าที่การงานบ่มามีตั้งแต่ขาดการขาดงานไปเรียนให้หลอกให้โล่ไรสาระชีวิตบ่มีหยัง
ไม่แพ้ เอาไฮโลมันเงินสดไล่สดมันเงินเส้นนอก กูว่าจะไหนฮะไม่แพ้จะมาทุกวันเสาร์เพราะว่าวันอังคารแพ้ติดเรียน
เรียนอะไร
กำลังศึกษาปริญญากศน
มาเรียนกศนหยัง
การศึกษานานาชาติ
หรือว่าการ
มันมีอยู่ที่สาขานี่
นี่เนาะ
เอา
กศนการศึกษานอกโรงเรียน
การศึกษานานาชาติ
คือว่านานาชาติ
มันจะเอาผัวฝรั่ง
แอมบอกพี่น้องไปฮะ
จะมาทุกวันเสาร์วันอังคารบ่ค่อยได้มาเพราะว่าไกลเหลือเกินเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ รักษาคนป่วยอยู่บ้านเพราะว่าแม่ก็ไป เฮ็ดงานเมียงนอกแม่ไปนอกแล้วก็เลยบ่มีผู้อยู่น้ำยาย
มีล่าอีกอยู่ตีเดียวนี่
เอาล่าไปล่ามาเรื่องของข่อยตัวเงินเส้นเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวได้แม่ ว่า
ชีวิตเขายุ่งยาก ย้ายกระเถาอยู่เฮียน
แม่นย้ายอยู่
เมียกระตาบอด
เนี่ย
ก็นั่น
นั่นแหละชีวิต
นี่
อุ้ยแต่เหลือตนเถอะละ
เอาเห็นบ่เบ้ากระทบจิตใจแล้วได้นั่น
จะสั่นละหัวหน้าก็จะเว้าหยังดอก
ให้ที่วันนี้
ให้ตอนนั้น
นายชุมแพ
กำนัน
เดปะเนี่ย
ผิวเวียง เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2502
มึงก็ไปบ่ศึกษาประวัติกูซะก่อนยังมาอ่านนี่ปอบมึง
จักประวัติจะไปแต่ศึกษาเนี่ยใครเนาะ
เอาอีหลี คนเฮานี่ คันตาย
พอมึงตายติเด้อมึง
คนเฮาตายนี่ไม่ได้เผาไว้ย้อนอ่านประวัติเด้อกูจะบอกให้
เอาข้างสั่น
คันอ่านประวัติความดีนี่ได้เผาไว้
คันอ่านประวัติความชั่วล่ะ
3 มื้อก็บ่ได้เผากูจะบอกให้
อาทิเช่นผู้ใด
เดี๋ยว
ไผเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว พ่อก็เว้าเด้อ
แม่ง
คันไม่ยินุตาย
ไปจังได
เจ้าภาพไปจ้างไผกระสร้างกูจะรับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพเป็นคนอ่านประวัติ
ก็แบ่งสั่น
กูเริ่มต้นตะมือออกจากท้องแม่เลย
เอ้า
คือที่เริ่มคัดตะน้อยคักเท
ไม่ศึกษาประวัติไว้
เอาประวัตินี่หมายถึงว่ากูมีความดีความงามหลายแมันบอก
ความดีไม่ต้องใส่ความชั่วล้วน
ๆก็เป็นตัวทีมตัวแดนน้อง
ๆผู้ใดออกต่อไปหัวหน้าบ่
ต่อไป
น้องเบน
น้องเบน
โอ้น้องผ่าเบน
น้องผ่าเบน มึงเสียวพาใส่เหตุอย่างเบนซื่อ
ๆอยากพ่อพา
น้องเบน
น้องเบน
สุกลวัฒน์
จากเมียงเลย
ค่ะ
บ้านอยู่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย บ้านเดียวกันกับข่อย
เอาคือบ้านเดียวกัน
เอาก็ยุติดกันนี่ออกจากบ้านข่อยไปเป็นบ้านมันพอดีบ้านน้องเบน
เอา
น้องเบนสุภชัยใจเกินร้อย
หัวหน้าเขาตั้งให้แม่แล้วน้องเบนสุกลวัฒน์
บ่ได้เว่าเรื่องเบนนี่ก็เว่าเรื่องเบนสุภชัยใจเกินร้อย
ที่ไปบอกหาไม่ให้อย่างเบนสุภชัยใจเกินร้อย
รับบทเป็นพระอภัยมณีเดินทางมาจากบ้านโคกตำบลโคกอำเภอสุวรรณคูหา
ผู้ใดสิไปจากโลยุหันมาบอกเบนเล่นพระอภัยมณีดูดิ
ก็อยากให้เขารู้
มึงเป็นอย่างคือเป็นสนับสนุนเขาดีแต่ใจเกินร้อยนึงเป็นอย่าง
ข่อยหนึ่งในบ้านเอบีเลย
ยังก็
หนึ่งในบ้านเอบี
แต่บ่ได้เด้อ
มึงเป็นแฟนคลับบัตรเอบีเลยบอก
ขอเสียเงิน200เด้
คือวางสั้น
มาลัยบ้านฮัก
เบ้อ ป้าเพียบจะเป็นตาสร้างเนาะประกาศให้ลูกกูดีๆด้วย
น้องเบนชื่อยังก่อน
สุกลวัฒน์แมนบอกก่อนเฮ้ย น้องเบนสุกลวัฒน์
ตั้งชื่ออ่านยากๆเว้ย
พูดตั้ง
กูเป็นพิธีกรกูก็ว่าอ่านไหนเรื่องสุกลวัฒน์
ไปอย่าง
มันอ่านยาก
ต้องเปลี่ยนไปอย่างไหน
น้องเบนสมศักดิ์ครับพี่น้องครับเพราะว่า
โอ้ยสมศักดิ์พนา
ง่าย
เนี่ยสมาคือ ไอ้สมนึกทางคุณแท้
ง่ายเด้ว่าสมศักดิ์ครับนั่น สำหรับยัง
เชยโพด
สารวัตร
มันเชยน้องเบนสุกลวัฒน์
น้องเบน
เอาแบบเป็นการเป็นงาน
เป็นการเป็นงานด้วย
จากนี้ต่อไปครับแฟนๆพี่น้องที่เคารพรักและผู้มีเกียรติทุกท่านที่นั่งอยู่ในขณะนี้แห่งนี้และอยู่ไลฟ์สดทางบ้าน ผมจะพาแฟนเพลงพี่น้องครับมาพบกับพระเอกหน้าใหม่ขวัญใจวัยรุ่น พระเอกขวัญใจแม่ๆขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์
เดาไล่ไปเนาะ
มา
มันคล้องกัน
มึงสิเมาอย่างนะ มึงได้โตผู้สินี่โค่นภาษีฟ้องออกได้พุ่นมันนึงเด่นดองออกแม่มึงหัน
ปากแห้งกับอะไรอยู่นั่นเหรอ
สีกแล้วปาก พระเอกหนุ่มหมอลำเสียงวิหคที่ นี่ปีนี้เป็นปีฤดูกาลที่สองที่เขาสังกัดกับเราเขาอยู่ได้หนึ่งฤดูกาลกับอีกครึ่งฤดูกาล
เขามาครึ่งฤดูกาล
เขามาที่อำเภอหนองบุญมากวันแรกจำได้
ปาดคือจื้อได้ดี
จะได้ต้องกเสียไพ่6,000น้องเบน ภควัต
สุกลวัฒน์
น้องเบน
พระควันมาซื้อคือหลวงพ่อเดี๋ยว
น้องเบนสุกลวัฒน์
ว่าซื้อสมศักดิ์ดีแล้ว นำพาแฟนเพลงพี่น้องครับมาพบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานเสียงปรบมือต้อนรับ นักร้องซุ่มสุ
โอ้ย ซุ่มหยังอยู่เนี่ยเอามันของจอง
โอ้ย
ว่าสิว่านุ่มล่ะมันเป็นเหลือเบน
พระเอกมาทะเลน
เอาสิมันจังเอิญไงย่อมาทะเลนเถอะพระเอกหนุ่มอมเอ็น
พระเอกหนุ่มมาทะเลน เบส สกลวัฒน์ ว่าเจ้าบ่ต้องเอาใช้ไม้ก็ได้ซิบหูมองคำว่าเบนเจ้าจังว่าซิบ นำพาแฟนเพลงพี่น้องครับ
จากนี้ไป
ต่อจากนี้ไป ขอนำพาแฟนๆ ไปพบกับพระเอก
หนุ่มมาทะเล
เบ้าซะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะ เราจากนี้ไปครับแฟนเพลงพี่น้องครับผมจะนำพาแฟนเพลงพี่น้องมาพบกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหค เสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกหนุ่มมาดทะเลน เบส สุกลวัฒน์
เชิญครับ